อุ๊ย ฟาดด้วยภาพ โยเกิร์ตถูกแซะ 10 ปีติดหรู ไม่เคยกินหมูกระทะ ชาวเน็ตย้อนดูภาพทันที เรียกว่าออกมาเคลียร์ชัดให้ได้ฟังกันไปแล้วสำหรับนางแบบสาวหุ่นสวยโยเกิร์ตณัฐชา ซึ่งเรื่องการอยู่การกินที่ถูกมองตลอดระยะเวลา 10 ปีว่าติดหรู ไม่เคยกินหมูกระทะเลย ซึ่งเมื่อโยเกิร์ตได้ฟังคำนี้เจ้าตัวถึงกับหัวเราะเสียงดังออกมา พร้อมกับพูดว่า หนูก็เคยกินหมูกระทะนะคะ อร่อยมากด้วย จากนั้นค่ะชาวเน็ตต่างได้ไปขุดภาพเก่าของสาวโยเกิร์ตออกมาแชร์ต่อกันอีกครั้ง ซึ่งเป็นภาพขณะที่เธอกำลังรอที่จะกินหมูกระทะด้วยใบหน้าที่ร่าเริงและมีความสุขแบบสุดๆ เป็นอันสยบข่าว 10 ปี ไม่เคยกินหมูกระทะเลยได้อย่างจังๆจ้า
ปีไม่เคยกินหมูกระทะเลยเหรอลูก
หนูว่าหนูเคยกินนะ เคยชวนเขาไปกินหรือเปล่า หนูว่าหนูเคยกินนะคะหนูว่า อุ้ยไม่เอาไม่พูดหนูว่าหนูเคยกินนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ